LoafyCoBakeryHouse ชิโอปังดังมาก แล้วก็ที่มีชิโอปังไส้ครีมสตรอเบอรี่ก็น่ากิน เห็นว่ามีเมนูใหม่เป็นชิโอปังเผือกด้วย จะพาคนชอบเผือกอย่างพี่มากิน ที่ร้านเขาจะลงขนมเป็นรอบๆนะคะ มีให้รับบัตรคิว ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจก็โทรมาถามก่อนได้ว่าขนมที่อยากกินนะเขาลงรอบที่เราจะมาหรือเปล่า ขนมเยอะมาก ไม่เลือกแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ ในนี้เป็นอะไร ว้าว กรอบๆเลย ขอชิมก่อนนะ อืม กรอบๆ เค็มๆ หวานนิดนึง อันนี้เป็น best seller ของเขาเลย ชิโอปัง ที่แบบทำให้ร้านเขาแบบว่าไวรัลมาก ขนมของคนชอบเผือก อันนี้ชิโอปังไส้เผือกค่ะ เป็นไส้เผือกกวนสอดไส้อยู่ข้างใน อันนี้อะไร อ๋อ นี่มีเผือกแล้วก็มีเนย อันนี้เป็นเมนูใหม่เลย อืม อร่อยอะ ปกติไม่ได้ชอบเผือก แต่บางทีก็ชอบเผือกเหมือนกัน พอชิโอปังมันเค็มๆใช่ไหมคะ แล้วเผือกมันหวานๆ แล้วก็กินกับเนย ไม่คิดว่ารสชาติมันจะเป็นแบบนี้แบบอร่อยอะ มันเข้ากันมาก อร่อยเลยอะ อันนี้ต้องลอง อร่อยมาก อันนี้ก็เป็นขนมของคนชอบเผือกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเบเกิล อืม โอ้ มีเนื้อเผือกข้างในด้วย อืม อร่อย แป้งเบเกิลมันจะมีความเหนียวเหนียวแน่นๆ แต่อันนี้มันเหนียวแต่ว่ามันนุ่มด้วย อร่อยค่ะ ชอบ จริงๆเมนูเผือกอร่อยเฉยเลยอะ ก็อีกเมนูหนึ่งที่ดูมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มันน่ากินมาก อันนี้ก็อร่อย อร่อย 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 เก็บไปกินต่อ ขนมปังของเขาทุกอันนะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแบบ มันเต็มที่เนยแบบฉ่ำๆ คือแบบถ้าใครอยากกินขนมแบบอร่อยอร่อย ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใครว่าได้หมดทุกเมนู ทุกคนต้องมาลองพวกเมนูเผือกนะคะ ชิโอทาโร่ก็อร่อยมาก อันนี้เราก็เอากลับไปกินต่อ